ในคลิปนี้นะคะจะพาไปรู้จักอีกหนึ่งพลังของ Canva Sheet นะคะ นั่นก็คือการสร้างชาร์ตโดย Magic Chart ของ Canva Sheet วันนี้เราจะมาสร้างชาร์ตที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำ Storytelling นะคะ ซึ่งตัวชาร์ตที่เราจะใช้กันวันนี้นั่นก็คือ Bar Chart Race นะคะ ซึ่งเป็นชาร์ตที่เหมาะกับการนำเสนอข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงตามช่วงเวลา เช่นเราอาจจะอยากเปรียบเทียบยอดขายของสินค้าแต่ละชนิดในแต่ละช่วงเวลาซึ่งแตกต่างกันนะคะ จุดเด่นของการแสดงการเปลี่ยนแปลงในกราฟที่เป็นแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยเห็นอันดับและปริมาณของสินค้าแต่ละกลุ่มนะคะ หรือข้อมูลที่เราต้องการจะนำเสนอแต่ละกลุ่มเนี่ยได้อย่างชัดเจน เข้าใจง่ายมากขึ้น เพราะว่าเขาจะมีลักษณะของการเป็นแอนิเมชันจึงเหมาะนะคะสำหรับการทำ Storytelling ที่เราจะนำเสนอข้อมูล เพื่อสำหรับการตัดสินใจหรือว่าการเห็นเทรนด์ของข้อมูลว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นยังไงนะคะ อย่างตัวอย่างที่นำมา demo ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการขายสินค้าในแต่ละปีนะคะ ซึ่งมีสินค้าอยู่ด้วยกัน 5 หมวดหมู่ ได้แก่อุปกรณ์ IT สินค้ามือสอง สินค้าสำหรับผู้หญิง อาหารแห้งสำเร็จรูป อาหารเสริม ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสินค้าอยู่ 5 กลุ่ม ซึ่งจะมีการขายในแต่ละช่วงเวลานะคะ ซึ่งเราก็นำการจำหน่ายของปี 2020 จนถึงปี 2024 จำนวนที่เห็นนี้ก็คือเป็นจำนวนที่ขายได้เป็นเงินล้านบาทนะคะ อย่างอุปกรณ์ IT ขายได้ 40 ล้านบาทในปี 2020 ทีนี้พอเวลาที่เราจะไปนำเสนอแบบ Storytelling เนี่ยให้จึ้งให้ปัง โดยใช้วิธีการสร้างตัวชาร์ตที่เราเรียกว่า Bar Chart Race เนี่ยทำยังไงนะคะ ให้เราเลือกข้อมูลนะคะ ขอบเขตข้อมูลเลยตั้งแต่ปีนะคะ จนมาถึงสุดท้าย เราสามารถที่จะลากคลุมหรือว่าจะกดชิปค้างไว้ที่เซลล์ A1 นะคะ แล้วก็ค้างชิปไว้นะคะ มากดที่เซลล์ F6 ได้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นให้ไปที่ Magic Chart ค่ะ แล้วก็ไปเลือกชนิดของชาร์ตนะคะ โดยที่เลื่อนลงมาข้างล่าง เราจะเห็น View All Chart ค่ะ คลิกที่ View All Chart นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเกือบล่างสุดนะคะ เราจะเห็นคำว่า Bar Chart Race นะคะ จะมีให้เลือกอยู่ 2 ตัวนะคะ เราเลือกตัวที่ 2 ซึ่งมันจะมีการแบ่งสีนะคะ เลือกตัวนี้ เมื่อเราคลิกแล้วนะคะ ตัวที่เป็น Bar Chart Race เนี่ยเขาก็จะปรากฏขึ้นมาทางด้านขวามือ เราจะเห็นความแตกต่างจากชาร์ตทั่วไปเวลาที่เราสร้างชาร์ตใน Canva ก็จะไม่มีเครื่องหมาย play ที่เป็นวิดีโอแบบนี้นะคะ แต่สำหรับ Bar Chart Race เนื่องจากว่าเขาจะเป็นแอนิเมชันก็เลยมาในลักษณะของไฟล์วิดีโอค่ะ เดี๋ยวเราไปย่อนะคะ ขนาดลงเพื่อที่จะเอาตัว Bar Chart Race ที่เราคลิกเมื่อครู่นี้นะคะ แล้วเขาก็สร้างมาให้เราเนี่ยมาวางไว้ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราขยายเข้ามานิดนึง เราก็ไปดูนะคะว่าในส่วนของ Edit พอเขามาวางนะคะ แล้วเราคลิกเนี่ย มันจะทำงานนะคะอยู่ที่ Edit หน้า Edit เนี่ยจะมีเครื่องมือเมนูอยู่ทางด้านซ้ายมือสำหรับชาร์ต เราก็จะเห็นตั้งแต่ข้างบนนะคะว่าเป็น Bar Chart Race นะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่กับกลุ่มของแท็บ Customize นะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มของ Data เขาก็จะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เราทำงานอยู่ที่หน้าที่ 3 ของ Canva Sheet นะคะ ชื่อไฟล์ชีตของเราชื่อนี้นะคะ Learn Magic Chart แล้วพอเราเลื่อนลงมาข้างล่างเราก็จะเห็นว่ามีการแสดงนะคะข้อมูลแบบปีตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปี 2024 เราจะปรับสีนะคะ โทนสีเนี่ย Color by อะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะเป็น Color by ตัวนี้นะคะ ตัวกลุ่มสินค้าของเราเนี่ยพอเราคลิกที่ Color by นะคะ Color by ตรงปีตรงนี้นะคะ เราจะเห็นสีซึ่งเมื่อครู่นะคะ ทางขวามือเนี่ยในชาร์ตของเราเนี่ยสีก็จะเป็นสีฟ้าทั้งหมด แต่ตอนนี้เขามาไล่เฉดสีนะคะ จากน้ำเงินไปฟ้า การทำงานของเขานั้นก็คือจะมีการแสดงนะคะ การเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ปี 2020 ไปจนถึงปี 2024 เราไปดูการปรับแต่งเพิ่มเติมอีกนะคะ ในนี้คือส่วนของการปรับแต่งที่แท็บ Data นะคะ แล้วเราก็ไปคลิกนะคะที่ Customize อีกแท็บหนึ่งที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ เราจะเห็นเขาจะมีในส่วนของ Text นะคะ จากนั้นเราลองไปดูที่ Legend นะคะ ถ้าเราคลิกตรงนี้นะคะ เราสังเกตที่ Bar Chart Race ทางด้านขวามือนะคะ พอเราคลิกที่ Legend นะคะ เราจะเห็นว่าเขาขึ้นข้อความหมวดหมู่ขึ้นมาให้นะคะว่าสีนี้หมายถึงสินค้าอะไร แต่สำหรับเรานะคะ ในที่นี้ไม่จำเป็น เพราะว่าเราแต่ละอุปกรณ์แต่ละสินค้าเนี่ยมันมีสีของกำกับอยู่แล้วนะคะ เราก็จะปิดตัว Legend นี้ไปนะคะ ส่วน Exit Label นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นการบอกชื่อแล้วก็บอกจำนวนของสิ่งที่ขายสินค้าได้นะคะ ทีนี้ซอสนะคะ ในช่องของซอสเนี่ย หากว่าเป็นข้อมูลทางสถิติ หรือว่าเรามีแหล่งอ้างอิงนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ที่มาได้นะคะ สมมุติว่าอันนี้เป็นร้านชื่อว่า Little Garden Store นะคะ เป็นของร้านค้าชื่อว่า Little Garden Store นะคะ ถ้าหากว่าเรามีลิงก์ที่จะเป็นแหล่งอ้างอิงของข้อมูลที่เรานำมาเสนอ เราก็สามารถที่จะใส่ลิงก์ลงไปที่ช่องนี้ได้นะคะ จากนั้นเราเลื่อนลงไปดูข้างล่างค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าจะให้มีชื่อนะคะของกราฟแนวตั้งแนวนอนยังไงนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ลงไปในนี้ได้ ส่วนตัว setting นะคะ ตรงนี้เมื่อเราคลิก setting นะคะ ก็จะมีข้างล่างลงมาให้นะคะ จะเห็นว่ามี grid line ถ้าเราปิด grid line นะคะ ในกราฟเราก็จะ grid line หายไป อันนี้เราก็จะใช้ grid line ด้วยนะคะ แล้วก็มีค่าตัวเลขนะคะ ว่าจะให้เพิ่มขึ้นลดลงครั้งละเท่าไหร่ อันนี้เพิ่มขึ้นลดลงเป็นครั้งละ 10 อยู่นะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของเวลาที่เขาแสดงตัววิดีโอเนี่ย เราต้องการ speed ระดับไหนนะคะ อันนี้ข้อมูลเราเป็นช่วงค่อนข้างสั้นก็คือ 0 ถึง 40 นะคะ 0 ถึง 40 เนี่ยก็คือจำนวนที่เราขายได้เนาะ เราก็จะต้องให้ช้าหน่อยเพื่อที่จะได้ทันได้มองข้อมูล เพราะช่วงของข้อมูลเราสั้น แต่ถ้าเกิดว่าช่วงของข้อมูลเป็นร้อยเป็นพันอย่างเงี้ย ก็อาจจะอยู่ที่ 1 ได้ นี่เราจะลดลงไปนะคะ ให้เหลือสัก 0.25 ค่ะ ส่วนคำสั่งล่างสุดนะคะ loop playback forever ตรงนี้ก็คือการแสดงผลเนี่ย เราจะให้เขาแสดงแล้วก็วนกลับมาเริ่มต้นใหม่ หรือว่าแสดงจบแล้วจบเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยว demo นี้นะคะ เราจะเลือกเป็นให้เขาแสดงแล้วก็วน loop มาแสดงใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราเซตทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะคะ จะปิดจากตรงนี้หรือว่าจะย่อหน้าต่างเข้าไปที่ตรงสามเหลี่ยมคลิกซ้ายตรงนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นเราลองนะคะ ลองนำตัวนี้นะคะ คลิกที่ปุ่ม Play ค่ะ เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ปี 2020 ไปจนถึงปี 2024 ลองคลิกดูนะคะ เมื่อเราคลิกปุ่ม Play เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในแต่ละปีโดยเขาจะขึ้นปีคศให้ที่เป็นตัวเลข 2020 ถึง 2024 เนี่ยนะคะ แบบที่เป็นตัวใหญ่ให้เรานะคะ แล้วก็กราฟเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวเพื่อให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าสินค้าไหนที่มีการขายคงที่สินค้าไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบลดลงหรือเพิ่มขึ้นนะคะทำให้เราเห็นเทรนด์ของสินค้าแต่ละตัวที่เราขายทั้ง 5 ตัวนี้นะคะ รูปแบบการนำเสนอนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่จะนำวิธีการนี้ไปปรับใช้กับการนำเสนองานของตัวเองที่มีการเปรียบเทียบนะคะ แต่ละช่วงเวลาของสิ่งของสินค้าหรือว่าข้อมูลต่างๆ เมื่อเราได้กราฟนี้ออกมาแล้วนะคะ วิธีในการนำไปใช้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ Copy นะคะ แล้วก็นำไปใส่ในสไลด์ของเราได้เลยนะคะ เมื่อเรานำไปใส่ในสไลด์นะคะ แล้วเรามีการเปลี่ยนแปลงค่าต่างๆ ที่ใน Canva Sheet ของเราเนี่ย ตัวสไลด์ของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามอัตโนมัติ เพราะว่าเขาจะลิงก์ข้อมูลกันนะคะ หากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆในการใช้ Canva แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ